ครับสวัสดีเพื่อนๆที่รักพี่เพื่อนๆที่รักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญนะครับ ท่ามกลางสายฝนนะครับพอดีกลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็มีอะไร สาระดีๆนะครับ มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการสะสมเหรียญนะครับ เรามาดูว่าวันนี้นะครับ ทางช่องจะมีเหรียญอะไรนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ ว่าเหรียญกษาปณ์ไทยที่ มีการซื้อขายกันนะครับเป็นเหรียญ ปีพศไหนแบบไหนนะครับ ลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ เราไปติดตามรับชมนะครับ อย่างเหรียญนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักเหรียญ50 สตางค์ดีกว่านะครับเหรียญ50 สตางค์นะครับปีพศ 2534 นะครับเหรียญ50 สตางค์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะ มีอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่า เป็นยังไงนะครับ เป็นเหรียญที่หายากแบบไหนทำไมมีราคานะครับ มีราคาซื้อขายสูงถึงนะครับ เหรียญละ 200 บาทเลยนะครับเหรียญปีพศ 2534 นะครับ เหรียญ50 สตางค์นะครับ ชนิดเหรียญ50 สตางค์ครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่2นะครับของเหรียญหายากชนิด 50 สตางค์ครับ องค์พ่อหล่อเก้านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตนะครับสำหรับเหรียญ ปีพศ 2534 นะครับ อยู่ที่ 4,660,380 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญ ชนิด 50 สตางค์นะครับ เหรียญสีทองนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ซึ่งมีราคาสูงถึง เหรียญละ 200 บาทเลยนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูในเพจต่างๆนะครับว่า เหรียญปีพศ 2534 นะครับ มีราคาจริงนะครับ ด้านหน้าก็เป็นองค์พ่อรอเก้านะครับ เพื่อนๆลอง หาดูนะครับว่าเหรียญปีพศ 2534 มีอยู่จริงหรือเปล่านะครับดีผมก็มีอยู่ประมาณ 5-6 เหรียญนะครับ มี 6 เหรียญนะครับ มี 6 เหรียญมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ผมก็สะสมเหมือนกันนะครับ สะสมเหรียญปี 34 นะครับ เนี่ยนะครับเหรียญนี้ผมก็รับซื้อมาเหรียญละ ตอนนั้นน่าจะประมาณ เหรียญละ150 บาทนะครับผมซื้อมาเหรียญละ150 บาท แต่ณปัจจุบันนะครับ ราคาน่าจะสูงนะครับ สูงขึ้นเกิน 200 บาทนะครับสำหรับเหรียญ ปี 34 นะครับ ชนิด 50 สตางค์นะครับ นะครับ นี่ก็มี ทางช่องนะครับ ก็มีข้อมูลดีๆ แบบสั้นๆนะครับ มาฝากสำหรับเหรียญชนิด 50 สตางค์นะครับ เพื่อลองคัดดูนะครับว่ามีอยู่ที่ท่านหรือเปล่านะครับอย่างเหรียญนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญปี 44นะครับเหรียญปี 44 ก็ยังไม่มีราคานะครับ ที่มีราคาก็จะมีเหรียญ ปี 34 นี่เองครับ นะครับ ราคาขั้นต่ำ200 บาทนะครับสำหรับเหรียญปี 34 นะครับ ถ้าณปัจจุบันนะครับ เข้าไปดูในเพจนะครับว่าราคาเหรียญปีพ.ศ. 2534 นะครับ ชนิด5สตางค์ครับมีราคา ตามที่ทางช่องได้ ให้เพื่อนๆได้รับชมในหน้าคันในนี้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับ การเก็บสะสมเหรียญมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับสำหรับทางช่องครับมีช่องทางและก็ มีแนวทางที่จะให้ท่านได้ รับทราบนะครับเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบครับการรีวิวเหรียญชนิด50 สตางค์ปีพ.ศ. 2534 ไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ